เมื่อรัสเซียประกาศว่าทดสอบสำเร็จแล้ว เอ่อ Poseidon ครับ สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ตอร์ปิโดใต้น้ำพลังนิวเคลียร์ แถมยังบอกว่าไม่มีอะไรหยุดได้ โอ้โห ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะครับ ข่าวนี้คือสร้างความกังวลไปทั่วเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่า ตกลงแล้วเจ้า Poseidon เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันทำอะไรได้บ้าง แล้วมัน เอ่อ มันส่งผลอะไรกับโลกเราตอนนี้บ้างครับ
สวัสดีค่ะ เป็นประเด็นที่ร้อนแรงแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ เพราะ Poseidon นี้ไม่ใช่แค่อาวุธแบบทั่ว ๆ ไปนะคะ แต่มันอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้านความมั่นคงของโลกได้เลย จากข้อมูลที่เรามีนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันหลาย ๆ มุมเลย ทั้งตัวตนของมันจริง ๆ การทดสอบที่เอ่อดูยังมีคำถามอยู่เยอะนะคะ ไปจนถึงว่ามันมีความหมายยังไงในทางการเมืองทางยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คำถามแรกสุดเลยเอาแบบพื้นฐานก่อน Poseidon ที่ว่าเนี่ยครับ มันคืออะไรครับ ช่วยอธิบายให้เราเห็นภาพหน่อย
ค่ะ Poseidon หรือถ้าชื่อรัสเซียก็ Poseidon นะคะ คือโดยพื้นฐานแล้วมันคือยานใต้น้ำแบบไร้คนขับค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า ยู ยู วี Unmanned Underwater Vehicle แต่มันพิเศษกว่า ยู ยู วี ทั่วไปมาก ๆ ตรงที่เอ่อระบบขับเคลื่อนของมันค่ะ มันใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเป็นแหล่งพลังงาน
โห ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เลยเหรอครับ อันนี้มันมันต่างจาก ยู ยู วี ปกติยังไงครับในทางปฏิบัติเนี่ย
ต่างกันเยอะเลยค่ะ เปลี่ยนเกมได้เลย การมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยหมายความว่ามันมีพลังงานในตัวเองที่ใช้ได้นานมากๆค่ะ รัสเซียถึงกับอ้างว่ามันมีระยะทำการที่แทบจะไม่จำกัดเลยนะคะ
ไม่จำกัด
ลองนึกภาพนะคะ ยู ยู วี ปกติเนี่ยต้องคอยกลับมาชาร์จแบตหรือเติมน้ำมันใช่ไหมคะ แต่ Poseidon เนี่ยอาจจะดำอยู่ใต้น้ำทำภารกิจได้เป็นเดือนๆหรืออาจจะนานกว่านั้นอีก โดยที่ไม่ต้องกลับฐานเลยค่ะ นี่คือความแตกต่างสำคัญที่ทำให้มันน่ากลัวมาก
โอ้โห ระยะทำการไม่จำกัดแล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ ความเร็ว ความลึกที่มันดำได้มีข้อมูลไหมครับ
ข้อมูลที่ออกมาค่ะเพราะค่อนข้างน่าทึ่งค่ะ ความเร็วสูงสุดนี่เขาบอกว่าอยู่ราวๆ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย น็อต
หนึ่งร้อย น็อต
ใช่ค่ะ ถ้าแปลงเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ถือว่าเร็วมากๆสำหรับอะไรที่อยู่ใต้น้ำขนาดใหญ่ แต่ที่สำคัญกว่านั้นอีกคือมันดำน้ำได้ลึกมากๆค่ะ มีรายงานว่าเกิน หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตรใต้ผิวน้ำเลยค่ะ
หนึ่งกิโลเมตร ใต้น้ำอื้อหือนั่นมันลึกขนาดไหนครับ ถ้ามองในแง่ของการตรวจจับ การป้องกันอะไรพวกนี้
ลึกมากจริง ๆ ค่ะ ความลึกระดับนั้นเนี่ยมันอยู่นอกขีดความสามารถของพวกเอ่อระบบโซน่าหรืออาวุธต่อต้านเรือดำน้ำส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในปัจจุบันเลยนะคะ เรือดำน้ำทั่วไปก็ดำไม่ได้ลึกขนาดนี้ค่ะ การที่มันดำได้ลึกแล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วด้วยเนี่ยทำให้การจะไปตรวจจับติดตามหรือสกัดกั้น Poseidon เป็นเรื่องที่แบบว่าท้าทายมากๆ
อ๋อ
นี่แหละค่ะที่มาของฉายาที่สื่อรัสเซียมักจะใช้เรียกกันคือซูเปอร์ทอร์ปิโดที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ มันสะท้อนความมั่นใจของเขาเลยนะคะ ว่ามันหลบการป้องกันได้
ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ ครับ แล้วส่วนที่น่าจะกังวลที่สุด หัวรบที่มันติดไป มีข้อมูลไหมครับว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะ หัวรบคือส่วนที่น่ากังวลที่สุดเลยค่ะ ถึงแม้ข้อมูลทางการจริง ๆ จะมีจำกัดนะคะ แต่ว่าจากการวิเคราะห์จากข้อมูลที่เอ่อหลุดหลุดออกมาบ้าง เขาประเมินกันว่า Poseidon เนี้ยถูกออกแบบมาให้บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ที่ใหญ่มากๆค่ะ อาจจะมีอานุภาพตั้งแต่ สอง เมกะตัน ไปจนถึงอาจจะถึง หนึ่งร้อย เมกะตันได้เลยค่ะ
ร้อยร้อยเมกะตันเอ่อเพื่อให้เห็นภาพนะครับ เทียบกับระเบิดที่ฮิโรชิมา อันนั้นมันต่างกันขนาดไหนครับเนี่ย
ต่างกันมหาศาลเลยค่ะ ระเบิดที่ฮิโรชิมานั้นประมาณ สิบห้า กิโลตันเองนะคะ คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เมกะตัน
โอ้โห
ใช่ค่ะ หัวรบ หนึ่งร้อย เมกะตันนี่คือมีพลังทำลายล้างสูงกว่าเป็นพันๆเท่าเลยค่ะ พลังขนาดนี้คือทำลายเมืองใหญ่ ๆ ทั้งเมืองได้เลยนะคะ
แล้วแล้วเขาคิดจะใช้มันยังไงครับ ไม่ใช่แค่ยิงใส่เป้าหมายตรงๆ ใช่ไหมครับ เพราะมันอยู่ใต้น้ำ
แนวคิดที่พูดถึงกันมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่การโจมตีเป้าหมายบนบกตรงๆค่ะ แต่การสร้างหายนะจากทะเล คือเขาจะเอา Poseidon เนี่ยเข้าไปจุดระเบิดใต้น้ำใกล้ๆชายฝั่งของศัตรู
จุดระเบิดใต้น้ำ
ใช่ค่ะ เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสึนามิรังสี หรือ radioactive tsunami ค่ะ คลื่นยักษ์ที่เกิดจากการระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำเนี่ย มันจะถาโถมเข้าฝั่งทำลายพวกเมืองท่า ฐานทัพเรือ หรืออะไรสำคัญสำคัญที่อยู่ตามชายฝั่งค่ะ
สึนามิ รังสี หมายความว่าไม่ใช่แค่คลื่นยักษ์ธรรมดา แต่มีกัมมันตรังสีปนเปื้อนมาด้วยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากพลังทำลายจากตัวคลื่นเองแล้วเนี่ย การระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำ มันจะทำให้น้ำทะเลปริมาณมหาศาลปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีแบบรุนแรงมาก พอคลื่นซัดเข้าฝั่ง มันก็จะทิ้งการปนเปื้อนไว้เป็นบริเวณกว้างเลยค่ะทำให้พื้นที่ตรงนั้น แบบว่าอยู่ไม่ได้ใช้การไม่ได้ไปอีกนาน อาจจะเป็นสิบ สิบปีหรือนานกว่านั้น
โอ้โห
พูดง่ายๆคือไม่ใช่แค่ทำลาย แต่ทำให้พื้นที่นั้นกลายเป็นแดนร้างไปเลยในระยะยาว นี่คือมิติที่น่ากลัวเพิ่มขึ้นมาจากการปนเปื้อนรังสีค่ะ
แค่นึกภาพตามก็น่ากลัวแล้วครับ แล้วผู้นำรัสเซียเองประธานาธิบดีปูติน เขาเคยพูดถึงอาวุธนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ประธานาธิบดีปูตินพูดถึง Poseidon หลายครั้งเลยค่ะ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องความเหนือชั้นของมันตลอด มีคำพูดสำคัญที่เขาเคยกล่าวไว้นะคะ คือไม่มีประเทศไหนในโลกที่มีเทคโนโลยีแบบนี้ และไม่มีระบบป้องกันไหนหยุดมันได้
ชัดเจนมาก
ค่ะ นี่คือการประกาศศักยภาพแบบไม่ปิดบังเลย แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงชาติตะวันตก หรือใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับรัสเซียว่า พวกเขามีอาวุธที่ตอบโต้ได้รุนแรง แล้วก็ป้องกันยากมากๆนะ
ครับ ชัดเจนจริง ๆ ครับ เอาละครับมาถึงประเด็นเรื่องการทดสอบบ้าง แม้ว่ารัสเซียจะประกาศว่าสำเร็จไปเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่เหมือนกับว่ามันยัง เอ่อ คลุมเครืออยู่เยอะเลย สถานการณ์จริง ๆ เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือทางรัสเซียโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมสื่อของรัฐเขานะคะ รายงานว่าเป็นการทดสอบจริง แล้วก็สำเร็จด้วยดี แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยหลักฐานที่มันเป็นรูปธรรมออกมาให้เห็นเลยนะคะ เช่น รูปถ่าย หรือคลิปวิดีโอทางการที่ยืนยันว่าทดสอบจริง หรือเห็นตัวยานทำงานจริง
อ้าวเหรอครับ
ๆ ค่ะ ซึ่งมันต่างจากการทดสอบอาวุธใหญ่ ๆ อย่างอื่น ที่บางทีรัสเซียเขาก็มีภาพออกมาบ้าง ความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดคำถาม เกิดการตีความไปต่างๆ นานา
แล้วเรื่องสถานที่ทดสอบล่ะครับ พอจะรู้ไหมว่าที่ไหน
ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปที่ทะเลแบเรนส์ค่ะ ทางตอนเหนือของรัสเซีย ซึ่งเป็นพื้นที่ทดสอบอาวุธสำคัญของกองทัพเรือเขาอยู่แล้ว โดยเฉพาะพวกเรือดำน้ำนิวเคลียร์ สื่อรัสเซียเองอย่าง ทัสหรือ รีอาโนวอสกี้ก็รายงานทำนองนั้นค่ะ แต่ก็ยังไม่มีใครยืนยันได้แบบเป็นอิสระ
ในเมื่อหลักฐานมันไม่ชัดเจนแบบนี้ แล้วทางตะวันตก พวกหน่วยข่าวกรองนักวิเคราะห์ เขามองเรื่องนี้ยังไงครับ เชื่อไหมว่ารัสเซียทดสอบสำเร็จจริง
มุมมองจากฝั่งตะวันตกค่อนข้างจะระมัดระวังค่ะ แล้วก็ตั้งข้อสงสัยเยอะ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่การทดสอบเต็มรูปแบบอย่างที่รัสเซียอ้างก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นการทดสอบแค่บางส่วนที่จำกัดขอบเขตกว่านั้น เช่นอาจจะแค่ลองปล่อยยาน Poseidon ออกจากเรือดำน้ำแม่ ซึ่งคาดกันว่าเป็นเรือเบลโกรดที่เขาดัดแปลงมาโดยเฉพาะ
อ๋อ แค่ลองปล่อย
ค่ะ หรืออาจจะทดสอบแค่ระบบขับเคลื่อนบางส่วน หรือระบบนำทางใต้น้ำ แต่ยังไม่ได้ทดสอบแบบที่ติดหัวรบจริงเข้าไปด้วย
หมายความว่าจริง ๆ แล้วอาจจะยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนา ยังไม่พร้อมใช้งานเป็นรูปแบบ
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ การพัฒนาอาวุธอะไรที่มันซับซ้อนขนาดนี้ มันต้องใช้เวลา ต้องทดสอบหลายขั้นตอนมากๆ การประกาศความสำเร็จออกมาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการส่งสารทางการเมือง หรือการป้องปรามมากกว่าที่จะสะท้อนว่ามันพร้อมใช้จริง ๆ ทันที แล้วก็มีรายงานข่าวกรองที่ยังไม่ยืนยันนะคะ ว่าทางนาโต้เนี่ยตรวจพบสัญญาณใต้น้ำผิดปกติ แถวๆทะเลบาเรนส์ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน
อืม
แต่ก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าเป็น Poseidon จริงหรือเปล่า ส่วนหน่วยข่าวกรองสหรัฐเองก็เลือกที่จะไม่ให้ความเห็นเรื่องนี้ต่อสาธารณะ ก็ยิ่งทำให้ดูไม่แน่นอนเข้าไปใหญ่ค่ะ
ครับ พอมีข่าวแบบนี้ออกมาถึงจะยังไม่ชัดเจนก็เถอะ ปฏิกิริยาจากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะตะวันตกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่อนข้างรุนแรงค่ะ แล้วก็แสดงความกังวลชัดเจนมาก ประเทศหลักๆ ในนาโตอย่างสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสต่างก็ออกมาแสดงความวิตกนะคะ โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐถึงก็บอกว่า ถ้าข่าวนี้จริงนะ นี่คือพัฒนาการที่อันตรายมากต่อเสถียรภาพโลกเลย เขามองว่าการพัฒนาอาวุธแบบนี้มันยั่วยุ แล้วก็อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์รอบใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกพยายามเลี่ยงมาตลอดค่ะ
ซึ่งการประกาศนี้มันก็ดันมาเกิดในช่วงที่ความสัมพันธ์รัสเซียกับตะวันตกกำลังตึงเปรี๊ยะอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ เรื่องยูเครนเรื่องอะไรต่าง
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นบริบทที่สำคัญมาก สงครามในยูเครนยังไม่จบใช่ไหมคะ แล้วชาติตะวันตก นาโตก็สนับสนุนยูเครนตลอด ทั้งเงินทั้งอาวุธ โดยเฉพาะอาวุธที่มันยิงได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้รัสเซีย การออกมาเปิดตัวหรือเน้นย้ำเรื่อง Poseidon ในช่วงนี้ ก็เลยถูกมองว่าเป็นการตอบโต้ เป็นการส่งสัญญาณเตือน สื่อใหญ่ ๆ ในยุโรปอย่าง The Guardian ของอังกฤษ หรือ The Spiegel ของเยอรมัน ก็วิเคราะห์ไปทางเดียวกันค่ะ ว่านี่อาจจะเป็นการแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ของปูติน
อืม
เพื่อจะบอกว่าถึงแม้รัสเซียจะโดนกดดันจากสงครามจากมาตรการคว่ำบาตรแต่ก็ยังเคี่ยวเล็บทางยุทธศาสตร์ที่น่ากลัวอยู่นะ พร้อมจะตอบโต้ถ้าสถานการณ์มันแย่ลง
ถ้าอย่างนั้นเป้าหมายจริง ๆ ที่รัสเซียพัฒนา Poseidon ขึ้นมา มันคืออะไรกันแน่ครับ นอกจากแค่แสดงพลังในตอนนี้
มีการวิเคราะห์เป้าหมายทางยุทธศาสตร์หลายระดับเลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดสุดก็คือเป็นอาวุธแห่งการยับยั้งเชิงจิตวิทยาค่ะ
ยับยั้งเชิงจิตวิทยา
ใช่ค่ะ คือสร้างความกลัวความไม่แน่นอนให้ฝ่ายตรงข้าม ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าคิดจะโจมตีรัสเซียก่อน หรือกดดันรัสเซียมากๆ เนี่ย อาจจะต้องเจอการตอบโต้ที่ป้องกันไม่ได้ แล้วก็เสียหายร้ายแรงจาก Poseidon ความกลัวนี่แหละค่ะที่ทำหน้าที่ป้องปราม
อ๋อ คล้ายๆกับแนวคิดเรื่อง เอ็ม เอ ดี Mutually Assured Destruction สมัยสงครามเย็นเดิม แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่
ถูกต้องเลยค่ะ นักวิเคราะห์บางคนเรียกว่า